เปรียบเทียบสิทธิกรณีเจ็บป่วยประกันสังคม 3 มาตรา สวัสดีครับ คุณผู้ชมนี่คือ YouTube Channel HR Comm Arts คุณอยู่กับผมศราวุธ ชัยดี สำหรับกรณีเจ็บป่วยนะครับ ชื่อเต็มๆคือกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย แต่ว่าผมเขียนย่อๆสั้นๆนะครับ จะได้ ประหยัดเนื้อที่นะครับ ก็เรียกว่ากรณีเจ็บป่วยก็แล้วกันนะครับ และผมก็จะยก ผู้ประกันตนทั้งหมด 3 ประเภทนะครับ คือมาตรา 33 มาตรา 39 มาตรา 40 ขึ้นมาเปรียบเทียบกันว่า ผู้ประกันตนทั้ง 3 ประเภทนี้จะได้รับสิทธิเหมือนหรือว่าแตกต่างกันอย่างไร ในกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยเนี่ยนะครับ สำหรับกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยนะครับ จะมีความคุ้มครองใหญ่ๆอยู่ 2 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกคือค่าบริการทางการแพทย์นะครับ ก็คือถ้าเรามีสิทธิ์นะครับ เราก็สามารถที่จะรับการรักษานะครับ หรือว่าหมอจ่ายยามา เราก็ไม่ต้องจ่ายเงิน เพราะว่าทางกองทุนเป็นผู้ออกเงินให้เองทั้งหมด เราไม่ต้องเสียอะไรแม้แต่บาทเดียวนะครับ ยกเว้นว่ามันเป็นโรคที่ เขาไม่คุ้มครองนะครับ ส่วนมากโรคที่ไม่คุ้มครองเนี่ยก็จะเป็นโรคที่ เกินความจำเป็นที่จะต้องรักษานะครับ อย่างเช่นการผ่าตัดแปลงเพศนะครับ หรืออาจจะเป็นโรคที่อยู่ในระหว่างการ ทดลองค้นคว้าอยู่ยังไม่ได้รับผลสรุปว่าจะต้องใช้วิธีอย่างไรในการรักษายังไม่มีหลักเกณฑ์ในการรักษาที่ชัดเจนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นโรคที่มีอันตราย ถ้าเกิดว่าปล่อยทิ้งเอาไว้ จะต้องทำให้สุขภาพของเราแย่ลงหรืออาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้นะครับ โดยส่วนมากแล้วก็จะคุ้มครองแล้วก็ มีการทำการรักษาไปจนสิ้นสุดอาการนะครับ สิ้นสุดการรักษานั่นเองนะครับสำหรับความคุ้มครองตรงนี้นะครับ ผู้ที่ได้รับความคุ้มครองก็จะมีผู้ประกันตนตามมาตรา 33 มาตรา 39 นะครับ ส่วนมาตรา 40 ทั้ง 3 ทางเลือกเนี่ยจะไม่มีความคุ้มครองในตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าจะไปใช้สิทธิ์รักษาพยาบาลเนี่ยก็จะต้องจ่ายเงินเองนะครับ หรือถ้าไม่อยากจ่ายเงินเอง ก็ต้องไปใช้ร่วมกับสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือที่เรียกกันว่าบัตรทองนั่นเองนะครับสำหรับมาตรา 40 ทั้ง 3 ทางเลือกนะครับ ส่วนที่ 2 ครับคือเงินชดเชยการขาดรายได้ครับ คนที่ป่วยเนี่ยก็จะไม่สามารถทำงานได้นะครับ อาจจะต้องพักรักษาตัวตามคำสั่งของแพทย์นะครับ ก็ทำให้ขาดรายได้ ก็จะมีเงินชดเชยการขาดรายได้จากกองทุนประกันสังคมนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันพอสมควรนะครับ มาเริ่มต้นที่ผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ก่อนนะครับ ผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ถ้าเกิดว่า ขาดรายได้นะครับหมอสั่งให้หยุดจนขาดรายได้เนี่ยก็จะได้รับเงิน เป็นจำนวน 50% ของค่าจ้างเฉลี่ยรายวัน โดยการคิดค่าจ้างเฉลี่ยตรงนี้นะครับก็จะมีบัญญัติเอาไว้ในมาตรา 57 นะครับซึ่งก็เป็นการหยิบเอาค่าจ้างสูงสุด 3 เดือนในช่วง 15 เดือนที่ผ่านมามาบวกรวมกันแล้วก็หารด้วย 90 นะครับหรือถ้าใครค่าจ้างเท่ากันทุกเดือนเลยจะจับค่าจ้าง ที่ออกมาเป็นรายเดือนนั้นไปหารด้วย 30 ก็จะมีค่าเท่ากันนะครับคราวนี้ก็ มาหาเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือ 50% 50% เนี่ยก็หาไม่ยากนะครับ 50% ก็คือครึ่งหนึ่งของค่าจ้างที่ได้รับแต่ละวันนั่นเองนะครับโดยถ้ามาดูที่ฐานค่าจ้างของผู้ประกันตนตามมาตรา 33 แล้วจะมีฐานที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับโดยฐานต่ำสุดก็คือ 1,650 และฐานสูงสุดคือ 15,000 เพราะฉะนั้นเมื่อคิดออกมาเป็นตัวเงินที่จะได้รับแต่ละวันที่ขาดรายได้ไปเนี่ยนะครับก็จะได้รับต่ำสุดนะครับตกวันละ 27 บาท 50 สตางค์แล้วก็สูงสุดครับวันละ 250 บาท โดยได้รับไม่เกิน 90 วันต่อครั้งนะครับแล้วก็รวมทุกครั้งเข้าด้วยกันเนี่ย โดยเขาไม่ได้กำหนดนะครับว่ารับได้กี่ครั้งอาจจะ หลายสิบครั้งนะครับแต่ว่ารวมกันแล้วทุกครั้งเนี่ยในปีนั้นต้องไม่เกิน 180 วันนะครับ นอกจากว่าเป็นโรคเรื้อรังนะครับเขาก็จะขยายออกไปอีกให้ได้รับสูงสุดถึง 365 วันต่อปีนะครับสมมุติว่าคนที่ฐานค่าจ้างเฉลี่ยออกมาอยู่ที่ 15,000 เนี่ยนะครับ ก็จะ มีค่าจ้างตกอยู่ที่วันละ500 บาทนะครับครึ่งหนึ่งของ500ก็คือ 250 นะครับถ้าเขาเจ็บป่วยเรื้อรังต้องพักรักษาตัว ตลอดทั้งปีเลยเขาก็มีโอกาสที่จะได้รับ250 บาทเนี่ยสูงสุดถึง365 วันนะครับ สำหรับของมาตรา 39 ผมอาจจะอธิบายสั้นๆนะครับเพราะว่าหลักเกณฑ์เนี่ยเหมือนกันกับของมาตรา 33 เลยแต่ว่าง่ายกว่ามาตรา 33 หน่อยนะครับเพราะว่ามาตรา 39 มีฐานค่าจ้างแค่ฐานเดียวนะครับนั่นคือฐาน 4,800 บาทเมื่อคิดออกมาเป็นค่าจ้างรายวันนะครับ ก็เท่ากับว่ามีค่าจ้างรายวันวันละ160 บาทครึ่งหนึ่งของ160 บาทก็คือวันละ80 บาทนะครับส่วนได้รับกี่วันสูงสุดกี่วันนี่ก็เหมือนกันกับมาตรา 33 เลยนะครับแต่ว่าได้รับวันละ80 บาทครับ ส่วนของมาตรา 40 มีทั้งหมด 3 ทางเลือกครับทางเลือกที่ 1 กับทางเลือกที่2เนี่ยหลักเกณฑ์เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าหมอสั่งให้พักรักษาตัวนอนโรงพยาบาลนะครับก็จะได้รับ วันละ300 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่าหมอบอกว่าให้พักรักษาตัวตั้งแต่3วันขึ้นไปแต่ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลนะครับให้ไปรักษาตัวอยู่ที่บ้าน แต่มีการให้หยุด3วันขึ้นไปในครั้งนั้นนะครับ ก็จะได้รับวันละ200 บาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันละ300หรือว่าวันละ200เนี่ยนะครับรวมกันแล้วใน1ปีต้องไม่เกิน30วันนะครับจะได้รับไม่เกิน30วัน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับถ้าเกิดว่าไม่นอนโรงพยาบาลและหมอให้พักแต่ว่า พักไม่เกิน2วันนะครับยังไม่ถึง3วันหยุดแค่อาจจะ1วันหรือ2วันนะครับก็จะได้รับวันละ50บาทรวมกันแล้วไม่เกิน3ครั้งต่อปีครับส่วนของทางเลือกที่2ก็เหมือนกันนะครับ ทางเลือกที่3เนี่ยแตกต่างกันนะครับทางเลือกที่3คือทางเลือกที่จ่ายเงินเยอะที่สุดนะครับของมาตรา40แต่ว่า เหมือนจะมีสิทธิประโยชน์น้อยกว่าแต่จริงๆแล้วไม่ได้น้อยกว่านะครับ โดยถ้าเกิดว่าหมอให้นอนโรงพยาบาลนะครับก็เหมือนกันกับทางเลือกที่1กับทางเลือกที่2นะครับก็คือได้รับวันละ300บาทนะครับหรือหมอไม่ให้นอนโรงพยาบาลแต่ว่ามีคำสั่งให้หยุดพัก3วันขึ้นไปก็ได้เหมือนกันนะครับก็คือ200บาทต่อวัน แต่ว่าแตกต่างกันตรงนี้ครับ ของทางเลือกที่1กับทางเลือกที่2เนี่ยได้ไม่เกิน30วันต่อปีแต่ของทางเลือกที่3ได้ถึง90วันต่อปีนะครับแต่ว่าในส่วนที่ว่าหมอไม่ได้ให้พักในโรงพยาบาลมีคำสั่งให้หยุดแต่ว่าหยุดไม่เกิน2วันนะครับ ตรงนี้ไม่มีความคุ้มครองสำหรับทางเลือกที่3ครับ นี่คือทั้งหมดครับของกรณีเจ็บป่วยนะครับเราก็พอมองภาพออกว่า ผู้ประกันตนแต่ละมาตราแต่ละทางเลือกมีความคุ้มครองในกรณีนี้แตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับสำหรับในคลิปต่อไปเรามาติดตามกันต่อนะครับว่ากรณีอื่นๆที่เหลืออีก6กรณีเนี่ยนะครับจะเหมือนและแตกต่างกันอย่างไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม YouTube Channel HR Comm Arts สามารถกดติดตามได้ที่สัญลักษณ์ของช่องแล้วพบกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ